ครับ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่อง เอิด สายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมรถขุด KOBELCO เอส เค สองร้อยสิบ เอส เอ็ม นะครับ นี่กำลัง รีดทางนะครับทำทางลงบ่อนะครับ ทางลงไปเอาดินนะพี่น้องนะ ขับโดยเสียในนะครับ นี่เจ้าของรถขับเองเลยครับ ข้าวก็ไม่ไปกินครับ ดูครับ ขุดแบบนิ่มนวลครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเจ้าซูมิโตโมนะครับ เป็นรถขุดทีมงานของ ดาบวินัยรถขุดนะครับ วันก่อนเสียทินก็มารีวิวนะครับ มารีวิว รถขุดของทีมงานดาบวินัยนะครับ อ่ะส่วนวันนี้เราก็ พาพี่น้องชม เจ้า KOBELCO เอส เค สองร้อยสิบ เอส เอ็ม กันก่อนนะครับ นี่มาดู การทำงานของเขาครับ ตอนนี้ก็ชั่วโมงก็เลย สองพัน ไปแล้วนะครับ ก็ใกล้ถึง พี เอ็ม แล้วครับ ใกล้ถึง พี เอ็ม อีกแล้วครับ เกือบ สองพันห้าร้อย แล้วนะพี่น้อง ก็เกือบจะเข้า หนึ่งปีแล้วนะ ได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เมื่อกี้ก็เริ่มดังแล้วนะ ตอนนี้รถดำก็มาแล้วครับ เดี๋ยวมารอชมเสียในเขาจะตักใส่รถดำนะพี่น้องนะ <laughs> โอ้ทางก็จะชันๆหน่อยนะ ที่มารอลุ้นกันนะครับว่ารถดั้มจะ ขึ้นได้หรือเปล่านะครับ โอ้ เฉียดตูดนิดเดียวครับ กำลังทำทางอยู่นะครับ น่าจะขึ้นได้ครับสบายมากครับโอ้ ใช้เวลาทำทาง เยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวรถดั้มขึ้นไม่ได้ครับ อ่ะรถดั้มก็ทำการถอยลงไปแล้วนะครับ โอ้แบบนี้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นมาก่อนลูกเป้แอบทางนี้หน่อย พอครับ มาดูครับว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะ ว่าจะใส่กี่ตักนะครับ สามตักแล้วนะ ไม่น่าจะขึ้นได้นะครับ ดูจาก สถานการณ์ไปแล้ว ไล่เลยแพ่ เลยเลย โอ้โหครับ มีลื่นนิดหน่อยครับว้า ขึ้นได้ครับขึ้นได้ ควันขโมงโฉงเฉงครับ มี เรียบร้อยครับ ไปได้ครับดูครับทางครับ <laughs> โค้งหักศอกด้วยครับ โอ้ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ